ไอ้ล่ะ balance 3ตัวใช่ไหม อันดับแรกคือ balance ปกติ จะเป็น balance ฟ้า ตัวนี้เน้นสแปมยิงไปทำ stun 2ที เอาปืนกลกอกไป stun แล้วก็ปืนหลัก stun stun ดาบฟาดฟาดฟาด ซึ่งวิธีการเล่นจะเหมือนกับอิโซเดอิโซเดก็เล่นแบบเดียวกัน สแปมเอาไม่ต้องชาร์จยิง <laughs> ใครชาร์จยิงแม่ง ทำตัด resist ไม่ได้กันพอดี
それでは
ถ้าจะสู้กับตัวที่เป็นปกติเลยสู้ยิงสแปมเอา
戦場へ向かいましょう。
stun 1ทีปุ๊บเอาปืนอีกกระบอกยิง stun ปั๊บดาบดาบดาบเล่นเหมือนกันเป๊ะ balance ฟ้า2ตัวเหมือนกันเลยอิโซเดกับธรรมดาเล่นเหมือนกัน ส่วน balance แดงก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
作戦へモビルスーツ隊
นี่ก็เล่นอยู่แล้วนะกูเอาปืนกลกอกก่อนแล้วก็เอาปืนธรรมดาไปยิงอะ แล้วก็ตบตบเอา วิ <laughs> ธีเล่นเหมือนกัน มันก็เลยผมบอกว่าระบบถนัดตัวไหนมากที่สุดมันได้ทุกตัวเลยครับ <laughs> step การเล่นแม่งเหมือนกัน แค่แดงเพิ่ม melee เข้ามากับตัวปืนกลมัน auto lock เท่านั้นเอง เดี๋ยวดิ เราจะมีบุคลากรคุณภาพไหม เรามี rank S 1คนเป็น balance แดง อ้าวฮาบุคลากรไร้คุณภาพพุ่งเข้าไปกลางวงคนเดียวตายแน่มึงไอ้เบอร์ เราเจอไร้คุณภาพแล้วหนึ่งครับ อะไรคือการพุ่งเข้าไปคนเดียวกลางวง <laughs> กูว้าวเลย
味方が撃破されました。
มีคุณภาพแล้วก็มีไร้คุณภาพปนๆกันมาไว้รอบนี้
味方が撃破されました。敵の撃破を確認。機体の損傷は軽微。
เกอร์เบล่า หนึ่งนัด
味方が撃破されました。
สองนัด
味方が
damage ล้วนๆ
敵モビルスーツを撃破。
ปิ้ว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 
機体の損傷が増加。まだやれますか？
ทำอะไรอยู่ไม่อยู่ อยู่ข้างบน
中継地点が敵に制圧されました。
หนึ่ง
敵機の撃破を確認。
สอง เนี่ยไอ้บุคลากรไร้คุณภาพ ว้าวชิบหาย ห้าวจัด
中継地点の制圧を確認。
คิดว่าเป็นหุ่นแดงไงหุ่นแดงก็ไม่รอดเถอะเข้าไปกลางวงอะ ปิ้ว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 
この機体はもう限界です。
จะแปลงร่างเป็นเครื่องบินไปชนกันละ
再出撃の場所と方法を選んでください。
แบลนซ์อยู่กลางวงฟาดฟาดได้หนึ่งตัวตบไม่โดนฟาดความเร็วถือว่าเป็นอันใช้ได้
味方が敵モビルスーツを撃破。
แต่ใช้บูทเยอะไป
味方が撃破されました。
ตายว่าละ เข้าบวกเกิน
再出撃お願いします。
ก็เข้าใจอยู่นะว่าทีมมันมีคนไร้คุณภาพมึงก็ไม่ต้องบวกขนาดนั้น <laughs> ปิ้ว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 
味方が敵モビルスーツを撃破。
เฮ้ยเฮ้ย เกิดเวลาแม่งเดินโยกเล่นละ ไม่ได้กลัวมึงเลย
敵機の撃破を確認。
<laughs> ของพี่มันเป็นพวกเล่นเหลืองบูลลี่แดงอยู่แล้วไม่ได้กลัวหาอะไรเลยมาโยกเล่นเดี๋ยว รู้จักกูหรือไง
味方が敵モビルスーツを撃破。
<laughs> เดิมทีกูก็มาเล่นโยนอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้ามึงจะมา โยกเล่นอย่างนี้เดี๋ยวกูเอาจริงมันซะเลยเดี๋ยวซาด <laughs> มึงอย่างนั้นไหม แม่
敵機の撃破を確認。味方が撃破されました。
Overload ครับกระสุนปืนไม่จำกัดแค่นั้นแหละ
敵拠点爆弾設置に成功。
ไม่ได้ใช้ไง <laughs> บอกแล้วเราไม่ใช้เนี่ยก็ถือว่าหรูแล้วแม่งกระสุนปืนไม่จำกัดเนี่ยคิดดูว่ามันจะเถื่อนขนาดไหน โป้ง
味方が撃破されました。
โป้ง เนี่ยธรรมดา ล่ะ ว่าอะไรอะอะไรอะ <laughs> แล้ว
設置した爆弾が解除されてしまいました。
เล่นเกเวล่าของดีก็จริงอะแต่กูเคยเล่นมาก่อนแล้วกูรู้ดี ยิงเสริม damage ให้เพื่อนยิงตันให้เพื่อนอีกทีมึงหาเรื่องกูก่อนเองไอ้ซ่าตายไปซะ
味方が敵モビルスーツを撃破。
<laughs> แหมแหมแหมมาห้าวห้าวจัดดิ้นไปดิ้นมา มึงด้วย
味方が撃破されました。
เอาเลยเพื่อนนั่นแหละ
敵モビルスーツを撃破。
คิดว่าเหลืองจะแพ้แดงหรือไง <laughs> เออ
戦況的にはこちらが優勢です。
อืม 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 นี่ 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 มาทางนี้ นี่อีกที
まだやれます。
นี่มึงดิ้นไปแล้วมึงอย่ามาเนียนเห็นเป้าปะโต อย่าให้กูเล่นบอกแล้วมึงอย่ามาโยกใส่กูตั้งแต่แรก ประกาศวอยนะมึง <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี
いつも以上に冴えてますね。敵の撃破を確認。
เติม damage แล้วครับวิธีแห่งคนเล่นเป็นด้วย
作戦時間残り2分。本作戦における敵の撃破を確認。
<laughs> ไอ้ล่ะยิงโดน
中継地点の制圧を確認。
เออ ระดับนี้ละ อย่ามาห้าวกับกู
味方が撃破されました。敵機の撃破を確認。
บอกเอายันตายอะ <laughs> เหลืองขึ้นแนวหน้าเลย นี่ไงกูไปเลิกกูไปเลิกกูไปเลิก
味方が撃破されました。
เอ๊ะมาดี นี่ เรามาแล้วเขามาซ้ำแหละเขามาซ้ำ มีหน้าที่มาซ้ำอย่างเดียวสู้ตรงๆไม่ได้
味方が撃破されました。
เออ
作戦時間残り1分。油断せず行きましょう。
แหมนี่ขนาดยังไม่กด overboost นะเนี่ยไม่ใช่ overload เลยเนี่ยถ้ากดแล้วกูยิงแหลกเลย เออ นี่ยังออมมือให้มันแล้ว
味方が撃破されました。
หุ่นแดง กลับบ้านมาก็ได้นะเพื่อนเอ๋ย
再出撃お願いします。
ยังสู้โดยไม่ต้องใช้อาวุธชิ้นเอก overload ด้วยซ้ำ <laughs> กดสักหน่อยดีกว่า ปิ้ว โป๊ก โป๊กกระสุนปืนยังอยู่เยอะ ยา
ジャミングによりレーダーに異常が発生。
ไอ เอาลำลำลำ ลำ ลำมึงลำ <laughs> ลำเหรอ สมาร์ท เออ
その機体はもう味方が我々の勝利です。
เนี่ยวิถีของ Full Armor Mark 3ไม่ต้อง overload ยังสู้ได้ <laughs> หาเรื่องกูเอง เจอบูลลี่หนักหน่วงอ่ะ9 ศพ <laughs> อย่าครับอย่าไปบูลลี่เหลืองนะมึงถ้ามึงสู้เหลืองไม่ได้อ่ะ
だっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。